กูอยู่แล้วอะน้อง
ไอ้บูผมหายแล้วพี่ บูหมดแล้วอะ
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ยถอยนะไว้ยบนอ่ะ
เฮ้ยสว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 ย
Is a man. I want the world in my hands.
โอ้ยดีนะกู
I hate the beach, but I stand
ไฮเตะ
in California with my toes in the sand.
ไฮเตะ ไฮเตะไหวนะเว้ย ไฮเตะไหวนะเว้ย
Sleeves on my sweater. Let's have an adventure.
ไฮเตะ
Head in the
อันตีไปแล้ว
ดึงโดนกู ดึงโดนกูดึงโดน
clouds, but my gravity center.
มาละ
สวยสวยสวย สวยมัน
Touch my neck and I
โลภเกมนำแล้ววะ
เกตพี่เกตตีมัน
touch yours.
ตัดเลยเลย
You and those little high-waisted shorts.
คนดูน้อยแล้ววะเนี่ย ช่องกูเริ่มไม่ดังแล้วเริ่มเข้าสู่โหมด introvert
เออหมด ปกติไงเมื่อกี้มันผิด ปกตินะคนดู10 คน
ผิดปกติ เหลือ6 คนแล้ว ไม่น้องเขาไปนอนไงเขาก็บอกอยู
อ๋อ่โอเคโอเคเอาไปสอบไงพวกนี้เขา
เออ
สอบ
อ่านได้เหรอ
ไม่เคยอ่านนะ หนังสือใครใครเขาอ่านนะ
เฮ้ยดึงโดนมาเจ๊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 
เฮ้ยสวยวะ
ดึงโดนมา
พิกเกอร์วะน้องสวยสวยจัดสวยจัด
ไอ้ยากูไปคุยกับเมีย
ถ้าเป็นตัวอื่นนี่
ไอ้เนี่ยไอ้ทิวอ่ะ
ใช่ครับปล่อยมันคุยเลย
ไม่เอาเฮียต้องคอเกมเล่น5 คนมันต้องคอเกมเข้าใจเปล่า
เอ้ยละครสองคนก็ได้ไป
เฮ้ยคอเสี่ยวอะนะ
เอ้ยมาขอเสียวให้มัน อย่างเกย์ไอ้เหี้ย เอ้ยคลิปวะ
เฮ้ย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 กูยังไม่
เอ้ยอย่าแย่งเว้ยอย่าแย่งเว้ย
เออมันแย่งเวลกู มันแย่งเวลกู
ตัวเดียวเองไอ้เหี้ย
ไม่รู้ว่าคลิปกลางเป็นของกูแค่นั้นแหละ
แต่ผมก็จะไปเวทแดงแดงแดงนี่ต่อนะใช่ไหมไปฟังเลยพี่จะได้เร็วๆไหม ช่วยช่วยช่วย
<laughs> ช่วยดึงเวลกูดีอ่ะ ไปเดี๋ยว
พี่สี่แล้วเว้ย
กูยังไม่สี่เลยอะโหล
สี่แล้วพี่สี่แล้วพี่สี่แล้วพี่สี่แล้ว
กูยังไม่สี่เลย
แล้วใครไม่ช่วยฟอร์เรนเลยโอ้โหสภาพ
เอาดี เฮ้ยสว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 ย
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
กูไม่คิดว่ามันจะดึงโดนนะ
เออ ก็เขาเล่นเก่งไงทิวมันเล่นเก่งไงวะ
ที่มันฟุกไหม
<laughs> ฟุก ฟุกเหรอ อ้วนใจร้ายเอ้ยอ้วนใจร้ายวะ
มันใจร้ายเอ้ย แล้วมึงทำงี้กับเขาได้ไงวะดูเขาเป็นผู้หญิงนะเว้ย
เออ เป็นผู้หญิงนะไปทำอย่างนี้ได้ยังไง
เออ มันจ้างเราต้องลุมมันอะ หาตายไหนไอ้ที่วัน
ไอเชียอ้วน <laughs> บูลลี่จัด
อุ้ยตาย เฮ้ยที่แปลกๆว่ะ
โหเฮียกลางสี่ตัวเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมันแหลมจัดวะ
จะไปสองแล้วเนี่ยโอ้โหฮายาต้องเก็บงานนะ
ถูกโจมตี
เอาแปลกๆว่ะ โอเคได้หมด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 
กูกำลังไปกูกำลังไป ตายแล้วมึงอ่ะ ขอเปลี่ยนร่างมาไม่ให้เปลี่ยนเอ้ย
อย่าแอค อย่าอย่าอย่าแอคเยอะเฮ้ยมันแปลกแล้ววะ
ชินเกาะหัวละ มันเกาะหัวละ
ไปไปเลยไปเลยไปเลย ไม่ไหวไม่ไหวอ๋อฮายาแตกครับพี่
An ally has been
ไม่ไปได้ได้นะ
ได้อะไรอ่ะไอ้เหี้ยเพื่อนไปหมดแล้วน่ะ
ไม่อะไรไม่อะไร
โจมตีป้อมศัตรูโจมตี
ตีช้าแล้ววะ ต้องรอของ
ตีมังกรได้ปะ
ปิดเคิร์ดไหมถ้าตีก็มีโอกาสโดนลาดสูงอะ
มีพันนิดอยู่มีพันนิดอยู่
มาจ้าขึ้นนะไหมกูว่าไม่ไหว
เออตีไปก่อน
An ally has been defeated. An enemy has been
มาจ้าขึ้นแล้วนะ
มึงก็มาขึ้นตามกูดิโอ้โห
มันขึ้นไม่ได้ก็ต้องเช็คกีฟก่อนไหม
ไม่ต้องเคลียร์แล้วมังกรสำคัญกว่าไอ้เหี้ย โอ้มังกรรีละ
แอคมันไม่ไหวโดนลาดนะเนี่ย
โอ้เลือดมึงเต็มหลอดกูอะไรวะเลือดกูนิดเดียวเอง
ยังไงกูว่าละ อันเตียนะ
เอาเลย
โอ้ยดีนะกูเอาดิวันนี้ลงขนาดไอ้เคียสามตัวไม่ลงกูไม่รู้จะพูดไงแหละ
โอ้กูเกือบแตกไอ้สัส
เออสวยเกือบแตกเฮียเลือดเต็มหลอดเลยล่ะ
กูบอกหูกูเกือบแตกไอ้ทิวพูดเมื่อกี้
อ๋อ
ขอโทษได้หลายเฮีย
มึงเป็นตะโกนทำไม
เฮียอะไรวะ
เฮ้ย
ไล่บินไล่บินไล่บิน
โอ้โห สภาพ แบนลินดีๆไม่นะทำไมมาช้าจังอ่ะ
เฮ้ยเราเอ้ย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 แปลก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  carry แปลกแปลก
เอ้ยบัวโผล่นะตอนล่างโดนแล้ว กูไม่ได้ไปช่วยล่างเลย
เฮ้ย
ของเราถูกโจมตี
ตีบนได้ไหมตีบนจุดแตกอะ
มันไม่ได้มีมาจ้าอยู่อะดิ
Your tower has been
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตีแล้วเลือดไม่ลดเลยว่ะไอ้เฮียมาจ้าอุ้ยสวยสวย
มามามาตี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 มันหน่อยตีมันหน่อยตีมันหน่อย
ตีอยู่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 
An ally has been defeated.
อ๋อแล้วให้เตะไปไหนอ๋อ
เฮียตีกบบอกกูไม่ไหวแล้ว
ผมได้ฟ้าแล้วไหม พอเล่นไหวครับพอเล่นไหว
พี่แค่อยากให้มันเชื่อมโดนเว้ยเชื่อมโดน
เอ้ยกูตาย
โอเคมันจบแล้วพี่
Been defeated.
เรียบร้อยให้เตะกูแตก
An enemy has been defeated.
พี่โบ๊ทมันนี่โบ๊ท
Your tower has
ตอนเราเว้ย
ได้ได้เอาดิเอาให้ตายดิ
จับกูฟรีนะจับกูทำไมน้อง
โอ้
An enemy has been defeated.
ดึงแรงกว่ามึง ยูเกือบตาย
เคลียร์ได้ไหมเนี่ย
ถ้าเคลียร์บนก่อนได้ไหม การก็แตก เอาคีปไปคนเดียวเลย
เออ
นี่แบบ
โอ
เคลียร์บนหน่อย้เว้ย
ยสแต็กกูก็น้อยน้อย
เล่นแค่นี้ไอ้
กูจะรู้หรือเปล่า
ต้องเอาคะแนนแตก
เออมึงมีบูอยู่แล้วอะน้อง
ไอ้บูผมหายแล้วพี่ บูหมดแล้ว
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ยถอยนะไว้บนอ่ะ โดนจับมันอ่ะ
กลางแตกแล้วเนี่ยว่ะ
พี่รอเล่นได้ไหมพี่รอเล่นกลางได้ไหมพี่ไม่ใช่
มึงก็ดึงให้โดนดิ
ครับตึงไงให้โดนไป
ไปช่วยไอ้นี่ก่อนบอลวอลลอนอ่ะ
ช่วยกูเดี๋ยว
แล้วเอาแล้วแดงกูก็หายโอเค
สวยสวย ก็มันจะเอาอยู่แล้วไอ้เหี้ย
<laughs> แล้วมึงได้ไหม
กูมากันให้มึงนะเนี่ย
โอ้โหการที่กูขอบคุณมากทีหลังไม่ต้องไอ้เหี้ย
เออ
พี่แกอยาก
กูช่วยไปห้าตัว
กิน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีเสียน้อง
อ่ะพี่เกตแตกไอ้
นี่โอ้โหถ้า
เกต
เอาพับแดงให้พี่นะพี่ก็จะเอาไปแจกเว้ย เอามาให้ผมสัก
ก็แรงเลย
เกตไม่เอาบัฟแดง
ว่ามึงเนี่ย
ไป
ไม่
ไม่น่าใช่
โอ้โห
มาจ้ามันเกิดไอ้เหี้ย
หมาจ้ามันเกิดคุณแรงใช่ไหม
คือถ้ามึงไม่รุมมันมึงก็ฆ่ามันไม่ได้
อืม ไหนจะอายาเกาะหัวไม่งอีก
แม่งเอ้
ต้องดึงมาให้ฮายาเตะลำ
ย
มึงรีบเบิร์ดมันตาย เคคีป่ะเนี่ยใจเย็นใจเย็นเล่นใจเย็นเก็บตาม กลางกลางกลางโหแก๊กมึงเดินแม่เนี่ยไอ้เหี้ยไม่ดูกลางเลย
Super creep ถูกส่งออกไป
มึงคลิปมาดิ
ว่า
กูเอาตามให้
skill สอง ยังไม่พร้อม
เคเวฟพร้อม
เฮ้ยเกตเอามาดิ
มึงดึงให้โดนก่อนเถอะ
พร้อมเลยนะเราจะได้ทัน ทัน
สภาพระยะไม่ก็ตุ้ยนุ้ยใช่ไหม
ฝากดู buff แดงให้
แดงยังไม่หาย
ระยะไม่เท่าตัวเลย
แมวมามาลิลิตอะ
ถ้ากูดึงมาจะมีใครเล่น
ไม่เล่นเล่นที่อะไรเห็นก็ฟาร์มมันอยู่
ดึงให้โดนอ่ะถ้าดึงโดนก็เล่นเลย
ไม่น่าได้หรอกมันอยู่อย่างเงี้ยคนน่าจะละลายอ่ะ ละลายกลายเป็นปุ๋ยอ่ะ
มันรวยแค่หมาจาไว้ไอ้แค่ตอนนี้
เว็บกลางเข้าเว้ยเว็บกลางเข้าเว้ย
มึงฆ่ามันได้ก็
ฟอร์เรนระวังตายนะ
คนในไฮโซโล่อีกแล้วเหรอ
ตายแล้วฟอร์เรนอะ
ไม่รู้เว้ย ไปกันแหละไม่น่ารอด
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยกูแยกดันให้
กูโดดกูโดดกูโดดอ่ะ
กูแยกดันให้
สวย
เจ็ดตายยาก
Keep the light in your heart.
เฮ้ยมาจ้ามันเชื่อมโดนมาจ้ามันเชื่อมโดนเอาชาร์จดาวมันดิเออ
อะไรวะ
ไหวไหมเนี่ย ก็มันเอาตัวมาแก้ทางฟอร์เรนไม่ใช่เหรอ
เออ
ไอ้อเดเตอร์อะ
มันหยิบมาแก้อะไรเนี่ย
ป้อมในของเรา
มันไม่กล้าให้เล่นเล่นเลยนะ
เฮ้ยแตกวะเนี่ยแตกวะเนี่ย แตกวะเนี่ย
They will never see it.
รอเลดเราสู้ได้เราสู้ได้เลด
โอ้โหเฮียเอลโซยิงกูสะสี่ห้าแล้วก็แต่ตายแล้วพี่ ยิงพุงตี
มึงเออเกมตามบริษัทออกอมูเลตมานะไอ้แก๊ก
ยิงพุงตี แตกอ่ะ ไม่เป็นไรเลย
ก็ไม่ออกสร้อยเขียวมาไม่ออกไอ้นี่มา เฮ้ย
กูก็งงอยู่มันหยิบมันชอบเอาอมูเลตมา
To give everything.
ทำไมวะทำไมวะมันทำไมวะฮะ
ก็มึงบางไอ้เหี้ย
ดึงดิดึงดิดึงดิดึงได้ปะ
ออกก็ตายนะ
มาดิมาดิมาดิ
โอ้ไม่โดน
อ่ะดูดก็วืดนะโดนจับมาแม่งโยนแล้วนะ
โยนเหี้ยดึงก็ไม่โดนทำอะไรก็ไม่รู้
เอ้ยระยะมันถึงไว้เมื่อกี้ทำไมคนอื่นแม่งระยะไม่ถึงอะทำไมมันดึงโดนวะ
อะไรอะไรอะไรนะ
ตาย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 
เดี๋ยวมาไม่งติดติดติดหินมีกูเห็นนะ
ถุยเว้ยไอ้เมื่อกี้มันก็ติดถุย
เฮ้ย ลิงไม่โดนนะ
มันเชื่อไม่โดนเชื่อไม่โดนมันเชื่อไม่โดน
เอ้ยกูโดนกูโดนกูโดนช่วยหน่อยช่วยกูหน่อยรับกูหน่อย
รับอยู่รับอยู่รับอยู่
รับเหี้ยอะไร
เราอยู่เคลียร์กลางอะ เห็นไหม
ก็ผมเป็นกำลังใจไงพูดว่ารับไง
เรียบร้อย
ไอ้คลิปกูเอาเฮ้ย
มึงไปช่วยล้างก่อนมึงไม่ต้องมาสนใจขี้ปากกูไปช่วยล้างก่อน
เรียบร้อยแฮแต่แตก
เฮ้ยตีดักได้นะเนี่ย
ป่าไปไหน
ตีดักได้นะ
ตีเหี้ย
ตีบ้าแล้วพี่ที่มาจ้าไม่เอาไปแล้ว
ตีเหรอ
เฮ้ยตีบน
ไม่บอกให้กูเปิดดักเนี่ยเอ้ยบัฟบัฟบัฟฟ้าเสร็จกูเนี่ยมีคนเอานะ
สภาพนะ อยากแพ้มึงก็
พี่ต้องให้เมียนะ
อยากแพ้มึงก็เอาเลยแค่นั้นแหละกูก็ออกเกมแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
I have been tracking him for hundreds of years.
อะไรพี่ดาวจะได้ไม่หลุด
ลดอยู่ดีอ่ะ <laughs> ถ้ามึงคะแนนไม่ถึงอ่ะ
เอ้ย
ลดอยู่ดีอ่ะแล้วมึงเล่นโลมได้ไม่มีทางได้ MVP แน่ๆกูบอกแค่นี้
They will pass through here.
สับสูตรหกแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่มีทาง MVP
ก็มึงแจกไงน้องดึงมาดิน่ะ ไอ้ห่า
โอ้ มันเดินไปเลยวะงี้กูดึงเลยวะ
เอ้ยมาจ้ามา
อเลเตอร์มันเดินมาตั้งแต่20 ปีแล้วนะ
มันมีรองเท้าแล้วอะกูดึงไม่โดนแล้ว
มึงไม่ดึง
โอ้ เชี่ยเกับตายสัตว์
อาจารย์มันโคตรแรงนะ
โอ้โหเหี้ยแล้วเลย
อย่ากึ่มดีไม่นะกึ่มอะไรไม่กึ่มไม่กึ่ม
แล้วเลยทีเนี้ย
กึ่มครับกึ่มครับ
ฆ่าได้ปะเอ้ยฟิกไปแล้วฟิกไปแล้วเออ
เข้าได้เข้าได้เข้าได้
กดอะไร
เอ้ยล่างล่างล่าง
ถอยได้ไหม
ไม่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 
ล่างล่างล่าง
ถอยถอย แค่นี้มันเชื่อมโดนพอไหม ไม่มีอะไรมาก
ล่างล่างล่างด่วนด่วนด่วน
มึงก็เอาภูมิมึงหลบดิวะ
โอ้
สวยน้อง
ไปละ
ดึงโดนแล้วบอกกูด้วยนะ
ดึงสวยจัดวะ
ดึงโดนแล้วบอกกูด้วย
ไอ้
เฮ้ย
นะเว้ย
เหี้ย
มันอันตีไปเมื่อกี้โย้ย
ดึงลมคมกริบอ่ะน้อง
กูก็ อ่ากูดึงให้กูดึงให้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ดึงให้เดินอย่างห้าเลยมึงเดินกับเพื่อนดิดึงใครใครเข้าตามกันนะ
ไม่ใช่ไม่มีใครตามกูทันกันแล้วเนี่ย
ที่มันเวทแดง
ตัวสปีดวะแหละ โบขึ้นโบขึ้นพี่เกต
เรา เราเล่นกับไฮเตะดิไฮเตะเขาจะได้เล่นเล่นด้วยง่ายไง สวยน้อง
เรียบร้อยโบหาย พี่เกตไม่ยอมกดผลิตไอ้เหี้ย
โอ้โหให้กผมเนี่ย
ไม่มันมีเดียวมาร์คเมื่อกี้ไงกูไม่อยากกันนี่ไงเข้าไปแรกไง
ไม่พันดิตไม่พันดิตเมื่อกี้พี่ก็ได้บูแล้ว
ไอ้ยสวยดูสวยจัดอุ้ยดูสวยเนี่ย
มาดิมาดิ
กูเคลียร์บนอยู
โอ้โหเหี้ยมาอย่างช้าเลยสัส
่
โอ้กูตายวะ
คุย
อะไรเนี่ยเอ้ย
ไอ้แก๊กมันเล่นด้วย
กู
วิสองวิเมื่อกี้ไอ้เหี้ยไม่มีใครเติมเลยเหรอ
กูยัง กูยังเคลียร์เลนอยู่เลยมึงบวกอะไรกัน
มันไปดูดหรือวะมึงมันไปดูด1-2เอ้ยไม่ใช่4-2เมื่อกี้
กูยัง กูยังเคลียร์เลนอยู่เลยไปบวกกันแล้วโอ้โหแล้ว damage คือกู
แล้วสภาพกูดูดไปสองตัวเหี้ยมันกดล้างไปแล้วจนมันล้างหมด ล้างจนกูหมดจนกูดูดหมดแต่เมื่อกี้ไม่มีใครเข้าไอ้
โอ้ยเฮีย
ยังไม่จบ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 
Tower has been destroyed.
ไฮเตะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ไฮเตะ
พี่
ไฮเตะไหวนะเว้ย
อะไรพี่ไปพี่
ไฮเตะไหวนะเว้ย
An enemy has been defeated.
ไฮเตะอันตีไปแล้ว
กูดึงโดนกูดึงโดนกูดึงโดน ตายละ
สวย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 มันโลกเก็บนำแล้วเอาเลยเลย
เกตพี่เกตตีไปเลย
ส่วนเลยไม่ส่วนเลยไม่ส่วนเลยไม่ส่วนส่วนไม่ส่วนไม่ส่วนไม่
ส่วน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 
เนี่ย
ไอ
ส่วน
ลิมิต
สัตว์เกือบแพ้ไอ้เหี้ย
ทริปเปอร์คิวอะ
เกือบแพ้ไอ้เหี้ยแม่ง แล้วมึงให้ป้อมตีทำไมไอ้
อ่า
มาดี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 กูแทงกันเนี่ย
อ่า เอ้ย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 กูว่าชนะได้ถ้าเล่นอย่างเงี้ยเอาดีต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 ี
อ่ากูแทงให้กูแทงให้กูแทงให้อ๋อใครแทงป้อมอยู่บอ
อ่าใครเลือดเยอะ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 
เออ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ใครเลือดเยอะใครเลือดเยอะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่
เอ้ยเอ้ยชนะได้ชนะได้
เออตีป้อมดิ
แรงไปสิปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ตีป้อมดิ ตีป้อมดิ
ปุ๊บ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 
ตีป้อมตีป้อมดิ
เฮ้ยฟิกเกอร์วะ
ปุ๊บปุ๊บ
กูโดนกูโดนกูโดนตีป้อมไหนตีป้อมไหนตีป้อมไหน
ปุ๊บ กูตีอยู่
จบไอ้
เอาแต่
ชนะ ไอ้เหี้ย
เอาตอนจบพี่
ไอ้เหี้ยชนะได้ไงวะ ไอ้เหี้ย ไอ้ไม่มีคลิปแต่ตีป้อมแตกไอ้เหี้ย
กูเครียดเลยอ่ะ
เฮียส่วนจบอ่ะ
ไอ้เหี้ยไฮไลท์จัดเลย
กูนอนไม่หลับเลยกูบอกแค่นั้นแหละนะ
แม่งกดทั้งเกมเลยนะมึงดูป้อมเลย
MVP ด้วย คนไทยไฟเดียว
ป้อมบนแตก
กูนอนไม่หลับบอกแล้วกูบอกแค่นั้นแหละ
ป้อมเดียว
คนไทยไฟเดียวอะ
เหี้ยมีแต่ตัวตีป้อมแรงๆไอ้เหี้ย
นี่ก็ตีป้อมแรงเงี้ย ไอ้เหี้ย
ตีสามทีสแต็กระเบิดไอ้เหี้ย